ตอนที่สิบห้า เริ่มเปลี่ยนไป หลี่ฉางเหลอเดินกลับเข้าไปในห้องทำงาน รอจนกระทั่งเหยาหยายกน้ำชาเข้ามา เขาก็เอ่ยต่อหน้านางและเหลียงกงกงว่า จากนี้ให้เหลียงกงกงเป็นคนจัดสำรับอาหารขึ้นโต๊ะ ส่วนเจ้า คอยระวังอย่าให้ใครเข้าออกตำหนักส่งเดช เหยาหยาและเหลียงกงกงรับคำอย่างพร้อมเพรียง ผ่านไปพักใหญ่ ขันทีจากตำหนักไทเฮาก็มาเชิญฉินอ๋องไปเข้าเฝ้า หลังจากที่เขาออกไป เหยาหยาก็ขออนุญาตเหลียงกงกงไปพบต้าเหมยจวง นางยังไม่ทันไปถึง ระหว่างทางสวนกับฉีสุนอี้ที่กำลังจะไปหานางพอดี ฉีสุนอี้มีอาการตื่นตระหนก น้ำตาเอ่อคอ พอเห็นเหยาหยาก็รีบวิ่งเข้ามากอด เนื้อตัวสั่นเทากล่าวไม่เป็นคำว่า ต ตายแล้ว พวกมันตายแล้ว ข้า ข้าไม่ได้ทำนะอาหยา เหยาหยานิ่วหน้า จับไหล่สองข้างของฉีสุนอี้ดันให้ห่างตัว ถามว่า เกิดอันใดขึ้น ทว่าอีกฝ่ายเอาแต่ร้องไห้ส่ายหน้าไปมา พูดแต่ว่า ข้าไม่ได้ทำ ย้ำอยู่อย่างนั้น จนเหยาหยาต้องตะคอกเสียงดัง ตั้งสติหน่อยอาอี้ ชีสุนอี้ผวาเฮือก มองหน้าเหยาหยา พลางกล่าวปนสะอื้นว่า กระต่าย กระต่ายพวกมันตายแล้ว เหยาหยา ข้าไม่ได้ทำ ข้าไม่ได้ทำ เหยาหยาตกตะลึงไปทันทีที่ได้ยิน ครู่หนึ่งก็คว้ามือฉีสุนอี้จูงกลับตำหนักซือโช ระหว่างที่เดิน ในหัวครุ่นคิดไปต่างๆนานากระทั่งมาถึง พอเดินผ่านซุ้มประตูเข้ามา เหยาหยามองเห็นข้ารับใช้ในตำหนักกำลังมุงดูกรงกระต่าย แต่ละคนล้วนมีสีหน้าซีดเผือด นางรีบเดินเข้าไป ฉีสุนอี้ยังคงร้องไห้สะอึกสะอื้นไม่กล้าเดินตามมา ภาพที่เห็นทำให้เหยาหยาแทบจะอาเจียน นางฝืนข่มความรู้สึกนั้นเอาไว้ จ้องมองศพกระต่ายถูกผ่าซีกด้วยความสงสาร ไส้ของมันถูกแบะออก เหยาหยาเผลอกำมือโดยไม่รู้ตัว แต่พักหนึ่งก็คลายออก มองไปยังประตูตำหนัก ขันทีและนางกำนัลต่างพากันหวาดกลัว หนึ่งในนั้นเอ่ยขึ้นมาว่า ควรรีบไปแจ้งตู้ซังกง ต้องมีคนคิดร้ายกับต้าเจ๋าหลงแน่ ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย จากนั้นขันทีน้อยคนหนึ่งก็วิ่งออกจากตำหนัก เหยาหยาดึงสายตากลับมาจากกรงกระต่าย เดินเข้าไปหาต้าเหมยจวง เวลานี้ต้าเหมยจวงมีสภาพไม่ต่างจากฉีซุนอี้มากนัก ข้างกายมีนางกำนัลคอยดูแล ครั้นเห็นนาง ต้าเหมยจวงก็รีบวิ่งเข้ามากอด อาหยา เหยาหยาลูบหลังปลอบประโลม กระทั่งเหมยจวงสงบจิตสงบใจได้แล้ว จึงประคองนางกลับไปนั่งบนตั่ง รินน้ำชาส่งให้ รอให้เหมยจวงจิบน้ำชาไปจนเสร็จ จึงได้เอ่ยถาม มันเกิดได้อย่างไรเพคะ เหมยจวงส่ายหน้ากล่าวว่า ข้าเองก็ไม่รู้ หลังจากที่นางกำนัลจากตำหนักฮองเฮากลับไปได้ไม่นาน อาอี้ก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามา พูดจาไม่เป็นคำ พอข้าออกไปดู ถึงได้เห็น เอ่ยยังไม่ทันจบ ต้าเหมยจวงก็กลับมาสะอื้นอีกครั้ง เหยาหยากล่าวปลอบโยนไปสองสามคำ จากนั้นไม่ได้ถามนางอีก ยืนรอตู้ซางกงอยู่เงียบๆ ผ่านไปไม่นานตู้ซางกงก็มาพร้อมองครักษ์หญิงสี่นาง เหยาหยาประคองต้าเหมยจวงออกไปหน้าตำหนัก ตู้ซางกงเข้มงวดยิ่ง หลังจากที่ตรวจสอบสภาพศพกระต่าย ก็ทำการสืบสวนทุกคนในตำหนักทันที ไม่เว้นแม้แต่เหยาหยา จากการสอบสวนได้ความว่า ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่อง ทุกคนเห็นนางกำนัลของฮองเฮาเข้าไปป้วนเปี้ยนแถวกรงกระต่าย ตู้ซางกงจึงไปแจ้งเรื่องนี้แก่ไทเฮา พักหนึ่ง ขันทีจากตำหนักไทเฮาก็มาพาทุกคนไปยังตำหนักเทียนคุน อันที่จริงการปกครองวังหลังสมควรต้องเป็นหน้าที่ของฮองเฮา แต่ไม่รู้เพราะเหตุใดไทเฮาถึงยังไม่ยอมวางมือ เท่ากับว่าเวลานี้ไทเฮามีทั้งตราหงส์และตรามังกร เหยาหยาประคองต้าเหมยจวงมาถึงตำหนักเทียนคุน พร้อมกับข้ารับใช้และตู้ซางกง ทุกคนพากันไปยังห้องโถงด้านหน้า ผ่านไปพักหนึ่ง เรือนร่างงดงามประหนึ่งดอกเหรียญฮวา กลางวสันต์ก็เยื้องย่ายเข้ามา ตามด้วยบุรุษหล่อเหลา เหยาหยารู้สึกได้ว่า เหมยจวง ร่างแข็งเกร็งขึ้นในยามที่เห็นชินอ๋อง คาดว่าเหมยจวงคงจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นฮ่องเต้ นางจึงกระซิบเตือน ชินอ๋องเพคะ เหมยจวงอึ้งไปทันทีที่ได้ยิน มองชินอ๋องไม่วางตา หลังจากถวายความเคารพเสร็จ ไทเฮาหันมาปลอบโยนต้าเหมยจวงสองสามประโยค จากนั้นหันมาถามตู้ซางกงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ตู้ซังกงรายงานไปตามข้อมูลที่ได้มา ไทเฮาฟังแล้วจึงมีรับสั่งให้คนไปตามฮองเฮาพร้อมกับนางกำนัลที่เกี่ยวข้อง เหยาหยาเหลือบมองไปทางชีซุนอี้ เห็นว่านางยังมีอาการสั่นเทาก็นึกเป็นห่วง ไม่รู้ว่าหากถูกสอบสวน ชีซุนอี้จะตั้งสติได้หรือไม่ เรื่องนี้ดูก็รู้เป็นการจัดฉาก นางดูเบาต้าเหมยจวงเกินไป ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ สงสารก็แต่กระต่ายน้อยทั้งสอง เหมยจวงยังคงลอบมองชินอ๋องอยู่บ่อยครั้ง จนอีกฝ่ายรู้ตัว เขาหันมายิ้มคราหนึ่ง เหมยจวงถึงกับมือไม้สั่น รีบก้มหน้าลง ทว่า รอยยิ้มนั้นกลับส่งไปให้หญิงสาวเบื้องหลัง เหยาหยามิได้ยิ้มตอบชินอ๋อง นางมองเขาเพียงผ่านๆ จากนั้นก้มหน้าลง ขณะที่รอ ไทเฮาซักถามเรื่องทั่วไปกับตู้ซังเป็นระยะๆ กระทั่งฮองเฮาเสด็จมาถึง หลังจากถวายความเคารพเรียบร้อย ฮองเฮาก็ประทับลงบนเก้าอี้ด้านซ้ายมือถัดจากไทเฮา ความงามของสตรีทั้งสองทำให้หญิงสาวในห้องโถงดูหมองลงไปถนัดตา แม้ว่าอายุของไทเฮาจะมากกว่า ทว่าความงดงามกลับมิได้ด้อยกว่าฮองเฮาเลยแม้แต่น้อย ตามความคิดของเหยาหยา คล้ายว่าไทเฮาจะเหนือกว่าอยู่ครึ่งส่วนด้วยซ้ำ เอียนหนีหงกวาดมองผู้คนในห้องโถงคราหนึ่ง ก็หันไปถามไทเฮา เสด็จแม่ให้คนไปตามหม่อมฉันมา มีเรื่องอันใดหรือเพคะ ต้าหมี่เสียแย้มยิ้มเล็กน้อย กล่าวกับลูกสะใภ้ว่า เกิดเรื่องที่ตำหนักซือโฉ ตู้ซังกงเพียงอยากสอบถามนางกำนัลของเจ้าสักคำสองคำ เปินกงเห็นว่าต่อให้วังหลังแห่งนี้ต้องให้เจ้าดูแล จึงให้ตามเจ้ามานั่งฟังด้วย เอียนหนีหงได้ยินอย่างนั้นก็หันไปถามตู้ซังกง มิทราบว่าตู้ซังกงต้องการสอบถามผู้ใด ตู้ซังกงยอบกายให้ฮองเฮาคราหนึ่ง หันไปถามต้าเหมยจวง ต้าเจ๋าหลงช่วยชี้ตัวนางกำนัลผู้นั้นด้วยเพคะ ต้าเหมยจวงมองไปยังนางกำนัลที่นำของขวัญมาส่ง กล่าวว่า เป็นนาง นางกำนัลที่ถูกชี้ตัวมิได้มีท่าทีตกใจ เดินมาคุกเข่ากลางห้องโถง รอให้ตู้ซังกงซักถาม จากการสอบปากคำ นางกำนัลผู้นี้มีนามว่า สุยปี้ เป็นนางกำนัลทั่วไปในตำหนักเหลียงหวง ได้รับมอบหมายให้นำของขวัญไปมอบให้ต้าเจ๋าหลงเมื่อเช้า หลังจากส่งของขวัญเรียบร้อยแล้ว ขณะที่ออกมาจากตำหนัก เห็นกระต่ายตัวหนึ่งกำลังวิ่งมาหานาง เบื้องหลังมีนางกำนัลของตำหนักสือโฉตามมา ได้ยินเสียงอีกฝ่ายตะโกนว่า ช่วยจับไว้ที นางจึงเข้าไปช่วยจับ หลังจากที่จับกระต่ายได้ ก็นำไปใส่กรง นับว่าคำให้การของสุยปี้น่าเชื่อถืออย่างยิ่ง ไม่ได้มีจุดใดน่าสงสัย ตู้สังกงย่อมรู้เรื่องนี้ดีที่สุด การเล่นเล่ห์ของสนมนางใน มีเล่ห์กลใดบ้างที่นางข้าหลวงเก่าแก่ไม่เคยเห็น ตู้สังกงจึงแค่สอบสวนไปตามหน้าที่ เพราะคาดเดาบทสรุปได้อยู่แล้ว หลังจากที่สอบปากคำสุยปี้เสร็จ นางกำนัลตำหนักสือโฉที่สุยปี้กล่าวถึงก็ถูกเรียกตัวเข้ามา ทีสุนอี้นั่งคุกเข่าด้วยร่างกายสั่นเทา พอถูกตู้ซังกงซักถาม ก็เอาแต่ร้องไห้ คาแรก เหยาหยาคิดว่าทีสุนอี้กำลังจะสติแตก ทว่าอีกไม่กี่อึดใจต่อมา นางก็กล่าวเสียงตะกุกตะกักว่า สุยปี้โกโกหก จากนั้นทีสุนอี้ก็เล่าเหตุการณ์อีกครั้ง ทั้งน้ำตา สุนอี้เล่าว่า ตอนที่สุยปี้มาถึงตำหนัก เป็นเวลาที่นางกำลังจะเก็บกรงกระต่ายพอดี อยู่ๆอีกฝ่ายเอ่ยขึ้นว่า นี่คงเป็นกระต่ายที่ฝ่าบาทประทานให้กระมัง หลังจากที่นางตอบไป สุยปี้ก็เข้าไปในตำหนัก ทีสุนอี้นำกรงกระต่ายไปเก็บ โดยไม่ได้คิดอะไร จากนั้นออกไปรอรับหญ้าขนจากขันทีที่ริมน้ำ พอกลับเข้ามา ก็ชนเข้ากับสุยปี้ที่เพิ่งเดินออกมาจากเฉลียงด้านข้าง ท่าทางลุกลี้ลุกลน ซ้ำบนชายกระโปรงยังมีรอยเลือดเปื้อนเป็นจุดๆ ทีแรกทีซุนอี้ไม่ได้นึกเอะใจ รีบเอาหญ้าไปให้กระต่าย แต่พอไปถึง ครั้นเอ่ยมาถึงตรงนี้ ทีซุนอี้พลันร้องไห้ออกมา เมื่อคำให้การไม่ตรงกัน ตู้สังกงจึงต้องเรียกสอบพยานเพิ่ม ข้ารับใช้ในตำหนักสือโฉ ล้วนให้การไปทางเดียวกันกับสีชุนอี้ รวมถึงขันทีที่นำหญ้าขนมาส่งให้นางที่ริมน้ำ เมื่อตู้ซังกงตรวจสอบกระโปรงของสุยปี้ ปรากฏว่า มีรอยเลือดอยู่จริง เท่ากับว่าพยานหลักฐานมีครบ มาถึงตอนนี้ คงเหลือเพียงคำตัดสินของไทเฮาแล้ว สุยปี้ได้แต่ร่ำร้องว่าถูกใส่ร้าย เอียนฮองเฮายังคงมีพระพักตร์นิ่งสงบ เหยาหยา มองไปยังชีซุนอี้ยังคาดไม่ถึง ไม่นึกว่านางจะทำเรื่องนี้ได้ สุดท้ายสุยปี้ก็ถูกตัดสินว่ามีความผิด ถูกลงโทษโบยจนตาย ส่วนฮองเฮาถึงแม้จะถูกตำหนิเพียงเล็กน้อย ทว่าชื่อเสียงอันบริสุทธิ์สูงส่งกลับต้องมลทินเสียแล้ว จากนี้ไปหากเกิดเรื่องอันใดขึ้นกับต้าเหมยจวง ฮองเฮาย่อมถูกเพ่งเล็งเป็นคนแรก แผนนี้ของเหมยจวงนับว่าเริ่มต้นได้ดีทีเดียว ไม่เพียงสั่นคลอนชื่อเสียงอันดีงามของฮองเฮา ยังทำให้อีกฝ่ายมีการลงมือตอบโต้ มิหนำซ้ำ ยังต้องคอยปกป้องนาง ทั้งยังได้กำจัดของขวัญไร้ค่าที่นางไม่ต้องการ และที่สำคัญ คืนนี้ไม่ว่าจะอย่างไร ฮ่องเต้จะต้องเสด็จประทับตำหนักสือโฉเพื่อปลอบใจนาง เหมยจวงให้เหยาหยาประคองกับตำหนักด้วยใบหน้าโศกเศร้า ทีซุนอี้ก้าวตามมาเบื้องหลังอย่างเงียบๆ ระหว่างทางที่เดินทั้งสามไม่ได้เอ่ยวาจา กระทั่งถึงตำหนัก เหยาหยาจึงขอตัวไปจัดการกับศพกระต่าย หลังจากที่ฝังมันเรียบร้อยแล้ว นางก็ขอตัวกลับ เหยาหยาเดินเหม่อไปตามเส้นทางเลียบริมน้ำ มิอาจลบภาพศพกระต่ายน้อยทั้งสองออกจากหัว อันที่จริง นางรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งยวด ทว่า มิได้เผยออกมาให้ใครเห็น ไม่รู้ว่า วังหลังแห่งนี้ เปลี่ยนนิสัยคนหรือขุดธาตุแท้คนได้กันแน่ แม้แต่จีสุนอี้ที่ดูอ่อนแอ ไร้เดียงสา ยังกลายเป็นคนเช่นนั้นไปได้ แต่เอาเถิด รู้อย่างนี้ก็ดี นางเองจะได้ไม่ต้องเหนื่อย หากถึงเวลาต้องลงมือจริงๆ จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิด เหยาหยาเดินมาจนกระทั่งใกล้จะถึงสะพานที่แยกไปตำหนักหยีเตียน กลุ่มคนที่มองเห็นเบื้องหน้าทำให้นางต้องหยุดฝีเท้าลง หากไม่ใช่ขบวนของฮองเฮาแล้วจะเป็นผู้ใด ทว่า บุรุษที่กำลังยืนคู่กับฮองเฮาทำให้เหยาหยาสนใจมากกว่า สายตาของชินอ๋องที่มองเอียนฮองเฮาทำให้นางเกือบจะผิวปากหวือออกมา นางรู้ว่าชินอ๋องมีพระพักตร์อ่อนโยนบนใบหน้าหล่อเหลา มักมีรอยยิ้มให้ทุกคนอยู่เสมอ แต่เบื้องลึกในแววตากลับว่างเปล่า ผิดกับที่กำลังมองฮองเฮาอยู่ในตอนนี้ ดูตามสายตาแล้ว ทั้งคู่คล้ายจะรู้จักสนิทสนมกันพอควร ชินอ๋องเหมือนจะรู้ว่าถูกคนจ้องมอง เขาจึงเบนสายตามามองนางชั่วแวบ จากนั้นเหยาหยาเห็นเขาค่อมกายให้ฮองเฮาก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ฮองเฮาเดินกลับตำหนัก ส่วนชินอ๋องเดินขึ้นสะพาน รอให้ขบวนฮองเฮาเดินห่างไประยะหนึ่ง เหยาหยาถึงได้เดินไปขึ้นสะพาน